นี่ร้านนี้ อร่อยแน่นอน วิว เข้าร้านกันเถอะไป
ออฟออฟลืมอะไรไปปะ
อะไรเหรอ
ไหนดอกไม้วิวอะ
ออฟลืมสนิทเลยอะ ออฟซื้อมาชดเชยใหม่ให้นะ ไปเร็ว
ไม่ วิวจะเอาเดี๋ยวนี้
วิวไม่เอาน่า มีเหตุผลหน่อยสินะ
ถ้ามึงหามาให้กูตอนนี้ไม่ได้อะ ก็ไม่ไปไหนกันทั้งนั้นอะ
วิว ดึกป่านนี้ออฟจะเอาดอกไม้ที่ไหนมาให้วิวอีกอย่างออฟเพิ่งซื้อของขวัญให้วิวไปนะ ตอนนี้ออฟไม่มีเงินแล้ว
ไม่มีเงิน กราบตีนกูดิ ไม่มีเงินซื้อก็กราบตีนขอโทษกูซะ กราบตีนกู
วิว มันไม่มากไปหน่อยเหรอ
ไม่มีเงินก็กราบขอโทษกูซะ
ไม่ ออฟไม่กราบ โอ้ โอ้ย วิว วิว